ครับผม ไปให้ยากก็คือไปอ้อมมหาสมุทรอินเดียมาแล้วกลับมาก็ยังไม่เจอนะฮะ อันนี้หอมมากผมชอบกลิ่นที่เป็นวานิลาอันนี้มีเป็นแบบฉีดด้วยนะ
ใช่ทุกคนเขาบอกว่าใช้กลิ่นไหนอาบน้ำแล้ว
ใช่ไหม
fresh ใช่ไหมจริงๆอ่ะ fresh ทุกกลิ่นทุกคนเพราะว่ากลิ่นอ่ะคือหอม
ขอลองอีกที
มันแล้วแต่ว่าคุณชอบกลิ่นไหน จริงฉีดเก่ง
โหชอบมากอ่ะ ผมชอบวานิลา
ฉีดบ้าง อุ้ย
ตกใจ
หนูก็ชอบค่ะ Sweet Poison หนูชอบมากกลิ่นนี้ ติดเซ็กซี่ติดหวานติด
Fairy Frost สายไหม
บอกว่าตกใจตกใจมาก
อ่ะผมว่าสีเนี้ยผมชอบที่สุดคุณชอบอันนี้ใช่ไหมสีม่วงเซ็กซี่ไวโอเลต
ใช่หนูชอบสีนี้ Sexy Sweet Poison
อันเนี้ยเผื่อใครอยากแบบอ่ะให้ดมเพิ่มเรามีกลิ่น Crazy Love
Crazy in Love อุ้ยชื่อน่ารักมาก
โอ้ ผมก็เปิดเสียงผมตั้งนานขอโทษครับ
เอาใช่ป่ะที่เขาบอกกล้องใช่ป่ะ
ก็ว่าอยู่แล้ว
ทุกคนกลิ่นนี้มันสามารถฉีดใส่มือไง
อ่ะลองดม หนูเปิดฝา
อันนี้อะไรนะ
Crazy in Love
Crazy Love ดูชื่อกลิ่นก่อน Crazy Love
อัน นี้ยังไม่เคยดมมาก่อน
อ่ะดมเลย
อุ้ยอุ้ย
หนูไม่ต้องฟอกนะลูก
ก็อากาศ
น่ากินอ่ะเหมือนเจลลี่เลย
กลิ่นแบบ
อุ้ยอันนี้ก็ดี
ขนมขนม
อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
ทำไมน่าเครียดจังเลย อุ้ยทุกคนกลิ่นนี้หอม
อุ้ยเหมือนจะ
จริงๆไม่เคยยังไม่เคยลองกลิ่นนี้แต่หอมอันนี้เชียร์
อันเนี้ยนึกถึงผู้หญิงแบบไหน Crazy Love
Crazy in Love
อุ้ยมันแบบคลั่งรักอ่ะ มันแบบเธอเป็นคนคลั่งรักเธอเป็นคนแบบอยากหอมตลอดเวลา
ไม่มัน
อุ๊ย
คือถ้าเธอมีแฟนอ่ะเธอจะอยากใช้อันนี้เว้ยเพราะว่า
จริงถ้าหนูมีแฟนหนูคิดว่า
เวลาแฟนดมอ่ะแฟนจะแบบไม่อยากถอดจมูกออกมา
ถอดจมูก
ใช่ไม่อยากถอนอ่ะอยากแบบอยู่ติดงี้ตลอดเวลาเนี่ยทีนี้
ไม่เคยมีแฟน
Crazy Love อ้าวคุณลองใช้ดิ
ก็มีเลยใช่ปะ
มีเลยอันเนี้ย Crazy Love อ่ะ นี่เดี๋ยวผมลองฉีดให้
ขนม
โห
เฮ้ยทุกคนแต่กลิ่นนี้ดีจริงมันหวานแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีส่วนผสมของกุหลาบใช่ไหมคะกุหลาบกับ
หอมมันหอมหวานอ่ะ เฮ้ยเอาจริงๆเขาทำ
มันเหมือนแบบมีผลไม้มันมีแบบอะไรอะกุหลาบ
มันเป็นเบอร์รี่รวมเบอร์รี่แดง
เนี่ยเบอร์รี่
รวมเบอร์รี่แดง
รวมเบอร์รี่แดงรวมเบอร์รี่รวม
รวมเบอร์รี่
เบอร์รี่แดง
ผมจะบอกว่าทุกกลิ่นที่เขาทำออกมานะครับของ
รวม
Kiss My Body เนี่ยหอมทุกอันแล้วทุกอันเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นกลิ่นของตัวเองนะครับซึ่งแต่ละอัน
จริง กินไหม
มีคนบอกว่าอยากให้
อยากให้
เต้นขายของค่ะอยากให้เต้นขาย
เอาล่ะ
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 ต้องยืนแล้วแหละ
เอาล่ะ
เราต้องเต้นโตแล้วแหละขอเพลงดังๆหน่อยนะคะ
ลุกเลยคือพร้อมเต้นมาก บอกแม่
sample ก่อน
กูจะเต้นโชว์สักเพลงนึงก่อน
เราอันนี้เราไม่ขัดใจแฟนคลับเลยนะ
ใคร
ใครยกแสงให้ด้วย
ยกแดดพระอาทิตย์มาได้นี่
ทีนี้หัวพี่ไก่ก็คือ
อันนี้คือเอาใจแฟนคลับให้ยืนไลฟ์เลย
ไม่ตกทางเป็นเงา
คือการสูงมา จริง
ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ไงเท่าไหร่ แต่เราเข้ามาในเฟรมสูงเท่าไหร่วันนี้
เหมือนในแบบ
185ครับ
นิยายเกาหลี
185
นิยายเกาหลีเรื่องนึง
185
ไอ้นี่
เจ้าชายกบ
เจ้าชายอะไรนะ
กบเลยเหรออสูรก็พอ
ขอสามเพลงติดเลยนะคะ
เออโอ้โห request เอง
ผมเป็นคนไม่เต้นไม่ค่อยเป็นด้วยแต่ต้องให้ผม
มีเจเจให้หนูใส่ไหมคะไม่ต้องเปลี่ยน
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอตั้งกล้อง
เจ๊เจ๊อ่ะ
เจเจรู้จักไหมเจเจมีเจเจ
ให้ก่อน ดึงอันนี้ให้หนูหน่อย
ยืนบนเก้าอี้ได้ไหมน้องฝน
แรงมากนะ
ไม่
อันนี้คือหวังดีหรือว่าอะไร
น้องฝนน่ะคือปกติแต่พี่ซูกัสอะสูงเกิน
จริง
จริง
ไม่มีความปกติไม่มีความพอดีอันนี้ก็
สุกัสย่อสุกัสย่อเวลาคุยกับน้องให้เกียรติน้องด้วย
มุมเสยอะคุณแม่
ผมยืนอย่างนี้
ได้ปะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องให้ เดี๋ยวตั้งกล้องให้นะคะเอาสูงกว่านี้เอาสูงกว่านี้
ซื้อแล้ว 8 เซต
จริงปะทุกคนคะแนะนำกดทีละเซตละครั้งจะได้ครบพันออเดอร์นะคะเพราะว่าถ้าซื้อไปเลยทีเดียว8เซตมันจะขึ้น1ออเดอร์
ขอโจโจได้ไหมคะขอเพลงโจโจได้ไหมคะ
อยากเต้น
ใช่ขอเพลงโจโจนะ อ่ะหนูตั้งกล้องให้อ่ะอันนี้ไม่ก้มแล้ว
เพลงยังไม่มาเลยอะ แต่อยากเล่นละครคุณธรรมมากเลย
อยากให้เล่นเรื่องอะไรรีบพิมพ์มาเรามีเรื่องแล้วนะ
อยากให้ถึงแบบ 1,000เร็วๆอ่ะ
อันนี้กี่ออเดอร์แล้วคะ
แอดมินเกี่ยวด้วยนะคะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ใช่นักร้องเรา
200เนี่ยทุกคนถึง500นี่เดี๋ยวจะร้องเพลงคู่
จริง
500ปุ๊บร้องเพลง
1 ชั่วโมงผ่านไป
ถึงช่วงผ่านไป
คือเรา
ขอ 500ขอ 500ก่อน
จะได้กลับบ้านไหม
พื้นฐานเราเป็นนักแสดงอยู่แล้วไงเราอยากให้ถึง1,000เร็วๆเราจะได้แบบว่าโชว์การแสดง skill ที่เราไปเรียนที่เบลเยียมมา
จริงใช้คำว่าเรา
อะไรนะ
ใช้คำว่าเราหนูเป็นนักแสดง
ใช่ คุณเป็นนักแสดงนะก็คุณไปเรียนที่เบลเยียมมาไม่ใช่เหรอเรื่องการแสดงอ่ะ ก็มองฟังอ่ะ
มีคนบอกว่าขออยากเต้นยายแหลม
เยแหลมเลยเหรอกระโปรงแบบนี้ กระโปรงบานนะคะ
ยายแหลม
เยแหลม
ซ้อมมายังเคยเต้นยังยายแหลม
มาอยู่แต่ก็ไม่เคยค่ะพี่การเต้นเป็นปะ
แย่แหลมเหรอโอ้สบาย
เยแหลมเยแหลม
มีคนบอกว่าถ้ายืนคนฝนอย่างแมน
ก็บอกแล้วเป็น
หนูใช้เลยใช้เอา Sweet Vanilla Cotton
ยืนแบบเจ็บมือ
เรียบร้อย
พยายามแล้วเนี่ย
อ่ะใช้ปุ๊บ
จะเอาหวานขนาดไหนขาอ่อน
จำลองว่าจีบกัน
ขาอ่อน
จีบกันอยู่
จำลองจีบได้หรอ
จำลองจีบ
นี่ผมยืนอยู่
เราจะสามารถจีบกันได้หรอคนรู้ปะ พี่คะ หอมไหมคะ
อืมก็ดีนะสมพงษ์
อ่ะฮะ
ทุกคนดูค่ะใครที่บอกให้จีบกันนะคะ ซูกัสหล่อ เขาบอกเขาชมว่าหล่อ
อ่านได้ดี
อุ๊ยมีคนส่งให้
อุ๊ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะช่องหนูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เมรอนหรือไง
อุ้ยมันเปิดไม่ได้นี่เออนะเนาะ
เออ
เปิดไม่ได้ไง
ระวังกระโปรงนะคะ
จริงเหรอ เราก็เปิดไปแล้ว โอเค นี่เหรอนะ จริงเหรอ
จริงไม่จะโกหกทำไมล่ะ
แล้วที่ผมร้องเพลงทุกเลย
เปิดตลอด
ไปโดนเหรอ
ไม่ได้จริงไม่ได้
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละอันนี้เราแบบฟาเซล
ไปค่ะ
ไม่ได้ใส่กระโปรงมาเลย
ไปค่ะ
ไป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 
เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้โฟมกันในไลน์นะคะวันนี้
ปาร์ตี้โฟมเลยเหรอเลยเหรอ
บอกตอนไหน
พี่ทำได้
ไม่รู้ว่าฟองเยอะขนาดไหนนะคะ
อุ้ยโฟม
ตอนลงมาได้นะแต่ตอนขึ้นปวดเข่า
ลองกดพี่เอาออกให้หมดแล้ว น่าจะโอเคแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้วเมื่อกี้เอาหน้าเล็กออก
ไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะมาเป็นนักเต้นแดนเซอร์ท่านหนึ่ง
อันนี้จังหวะบีดดาว
อย่างนี้ต้องถึงแล้วป้าขออีกขออีกถ้าขอท่าเต้นเรียกออเดอร์
เราต้องแบบ
รอดนตรีก่อนนะคะรอดนตรีก่อน
จังหวะนี้เราก็จะแบบมีการแบบ
อยู่ในพักใช้ที่ไหนตอนกลางคืน
เออใช้กินไหน
นี่ จะเอาหวานอย่างเดียวเลยไม่เอาดูแพงบ้างเหรอ
เออได้เลย
ฉันเอากี่นี้ฉันจะไปแบบตอบผู้ชายด้วยเงิน
อันนี้เราจับอันไหนเราเป็น character นั้นเลย
เออใช่
เราจับอันไหนเราเป็น character นะ
หลับตาจับ
หลับตาจับนะ อ่ะหลับตาจับหลับตาจับ
ไปค่ะมาแล้วค่ะมา ได้กี่ที่ชอบ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เออ
ของพี่ได้อะไรคะอุ้ยหล่อเหรอหนูแท็กซี่หวาน
เออ
คันหัวว่ะ
เออ
คันหลังอ่ะ
ฉีดด้วยฉีดเลย
ฉีดแล้วนะคะฉีดแล้วแบบว่าหวานเลยแล้วเซ็กซี่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมฉีดแป๊บนึง
ไม่ได้นะ
ใช่อันนี้เป็นครีมนะฮะเป็นเซรั่มทาตัวนะฮะ
มันต้องหวานหวานเซ็กซี่
ต่อไป เปลี่ยน
เปลี่ยน
เอาหวานหวานบ้างหวานหวานอยู่ตัวนี้ป่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อาบน้ำโชว์ไหม อุ๊ย
อุ้ย
เอากระมังมาไหม
เอา shower เลยเหรอ
จะมาอาบน้ำโชว์ อุ้ยแต่ทำไมได้แต่กลิ่นที่หนูใช้อยู่แล้วอะกลิ่นที่หนูชอบอะเซ็กซี่มาการิต้าอยู่แล้วทุกคน
เซ็กซี่มาการิต้าเต้นแบบไหนคะ
วันนี้ลาครับทุกคน
โยโย่เพลงมันหมดเลย ทุกคนเซ็กซี่มาการิต้านะคะน่ารักเซ็กซี่ขี้เล่นคือมันใช่เลย คือมันใช่เลยทาปุ๊บแบบ เต้นโยกกลางคืนก็ทาได้
โยกยังไงเต้นโยกยังไงโอ้เต้นโยก
เต้นโยก เซ็กซี่เซ็กซี่ของพี่ได้กินอะไร
หวานหวาน
เอาแยะอันนี้ตั้งใจเลือกปะตั้งใจเลือกเหรอ
ไม่
ใช่ปะทำไม
แบบเอามือจับขึ้นมา
เห็นปัดคนจริงหลับตาเหมือนกันสั่งแล้วหนึ่งชุดทุกคนคะสั่งทีละชุดนะคะ แนะนำ
สั่งเลยสั่งเลย
สั่งเลยสั่งเลย
ขึ้นตะกร้าให้แล้วนะฮะทุกคน
เกี ยมร้องเพลงแล้วทุกคน500ออเดอร์
ซื้อแยกก็ได้แต่ซื้อเป็นเซ็ตคุ้มที่สุดครับ
ถูกเพราะว่าลดเยอะมากไม่มีเซ็ตไหนแบบลดเยอะเท่าเนี้ย
มีคนบอกยกโยกเพลงมันๆหน่อยค่ะ อ้าวโยกค่ะ ขายค่ะ ขายค่ะ
แต่ที่น่ารักที่เล่น
เออ
อันนี้คือเป็น feel แบบ
เป็นไบโพล่า
เหมือนแยกกันมา
รถเมย์รถเมย์ แต่ชุดก็เซ็กซี่น่ารักที่เล่นเห็นปะมีความแบบแฟชั่น
เออ
แล้วก็แบบอุ๊ยเข้าเลยเข้าเลย
น้องขึ้นมาเลยน้อง
น่ารัก อันนี้
ซื้อแล้วค่ะ
มันหวานใช่หรอขอบคุณนะคะทุกคนซื้อแล้วอย่าลืมจ่ายเงินนะคะสั่งแล้วขอบคุณ
อันนี้หัวรถเมล์
มีคนบอกสุกัสเหมือนขึ้น
ค่ะ
BTS
โอ๊ย
ถ้าขึ้น BTS
สถานีต่อไป
หนูโหนแบบสาวน่ารัก
เกี่ยวด้วยแล้วจ้า
ของผมเป็นสาวอันนี้ก็
200 กว่าแล้วค่ะ
หวานหวาน
200เร็ว200ขออีก300 500ร้องเพลง
ผมเป็นหนุ่มหวานนะผมขึ้น BTS แบบหนุ่มหวานหวาน
แล้วหนูเป็นเอาอะไรหนูเซ็กซี่เอาเซ็กซี่
เพลง
เซ็กซี่คุณขึ้น
ขี้เล่น
BTS แบบ
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ที่เล่นกว่านี้
พี่การโหนรถเมล์เหรอคะ
สายแปดนะคะทุกคน
BTS BTS
สั่งแล้วค่ะ เต้นท่าพี่ปู
พูดหน่อยค่ะ
แบร์เทสป่ะ
อุ้ยเธอทำแบบนี้ดิฉันแบบว่าสมมติว่าฉันจับไม่ถึงเธอก็แบบ
มากระเถิบมาหน่อย
พี่จับฝั่งนี้ดูแบบพี่แบบอุ้ยพี่คะหนูสมมติจะอ่อยผู้ชายเห็นแล้วว่าผู้ชายหล่อขีดมาก่อนค่ะ
ตกเฟรมตกเฟรมตกเฟรม
Crazy in Love นะคะบ้าผู้ชาย
อุ้ย
ไม่ใช่คำว่า
ได้เหรอ
ข้างรักนี่
ข้างรักข้างรักข้างรักแต่มาเจอผู้ชายหล่อแล้ว
ใช่ครับ
แปลเขาว่าแค่สิ้นเลยว่าผู้ชาย
พี่แบบเจอผู้ชายหล่ออ่ะโหหนูจะเดินมาแบบว่าพี่คะหนูเกาะไม่ถึงแล้วค่ะ
นั่งดิ นี่น้อง พี่เป็นผู้ชายแข็งแกร่ง ต้องนะ
รถเบรกรถเบรก
พี่ว่าน้องแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าพี่นะ
ถ้าโหนรถเมย์ขอท่าโหนรถเมย์หน่อย
ถ้าโหรถเมล์เหรอ
เนี่ยรถเมย์
เดี๋ยวนะแกทำไมผมดูกล้ามใหญ่พี่กัน เฮ้ยเออจริง เล่นมากเลยอ่ะ
มีคนบอกเออจริงแต่คุณลองเบ่งกล้ามใหม่ดิ
พี่ลองเบรกพี่เบรกก่อนดูเบรกให้ดู
นี่เบ่งแล้ว
เบรกโชว์ดิเอาให้โชว์ให้เห็นกล้ามดิพี่เบรกแล้ว
แป๊บนึงนะคะ โอเค
โอเค
ไป
ขอโทษนะคะพอดีมีคนโทรเข้ามา
วิสัชนา
อุ้ยรอชื่ออยู่
ใครอ่ะ ของจริงปะอุ้ยก็แน่อยู่นะ
ไม่
มันอย่าเอาติดเนื้อดิมันจะได้จิ้มได้ พี่เอาออกมาพี่เอาออกมาจากอันนี้
ฝนตกเฟรมเนาะลูกตกเฟรม
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือรายการอะไร
เวลาเราไปเข้ายิม
เอ้ยถ้าไปเข้ายิมล่ะเราสามารถอาบน้ำได้ปะในนั้นอ่ะ
ทุกคนเข้ายิมใช่ไหมเหงื่อแตกซกๆออกมาปุ๊บ
เข้ายิมได้แต่อย่าอาบน้ำในยิมน่ากลัว
สมมติว่าหนูเดินออกมาทำไมในนี้กล้องกดอะไรอย่างนี้นี่
อืม